โรงเรียนหนองแต้ศึกษาประชาสรรค์ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนหนองแต้ศึกษาประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตสอง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ บ้านหนองแต้ ตำบลกุดดินจี่ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีเนื้อที่ทั้งสิ้น สิบสอง ไร่ มีเขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้าน ได้แก่บ้านหนองแต้หมู่ที่สี่ และหมู่ที่สิบสี่ บ้านอับช้างหมู่ที่ห้า และหมู่ที่สิบเก้า ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนางธัญลักษณ์ ศิริสุทธิ์ จากนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ที่ถือว่าปัญหายาเสพติดเป็นวาระสำคัญของชาติ ส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อน ความทุกข์ยากของประชาชนและการพัฒนาประเทศ จึงจำเป็นจะต้องใช้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง การขับเคลื่อนนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมุ่งสร้างความเข้าใจถึงเครือข่ายระดับหมู่บ้านให้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติด สร้างการรับรู้และการดำเนินการให้มีความเชื่อมโยงด้านการป้องกัน ปราบปราม และการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพ เพื่อคืนคนดีสู่สังคม ดังนั้น โรงเรียนจึงได้จัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนในโรงเรียน และเผยแพร่ความรู้จากโรงเรียนสู่ชุมชน โดยความร่วมมือจากทั้งภาครัฐและเอกชนในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ทั้งในและนอกสถานศึกษา รวมถึงการเผยแพร่ความรู้ในเรื่องของโทษ อันเกิดจากสารเสพติดและสิ่งมอมเมา โดยมีแนวทางในการดำเนินงานสอดคล้องตามมาตรฐานที่กำหนดทั้ง ห้า ด้าน มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน โรงเรียนมีการดำเนินโครงการห้องเรียนสีขาว โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนสีขาว ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีการจัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกๆเดือนตลอดภาคเรียน มีการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ โดยมีการจัดทำประกาศเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนที่เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ติดเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมายให้เห็นชัดเจน บริเวณทางเข้าออกและอาคารสถานที่ภายในโรงเรียนทุกแห่ง และนอกจากนี้ยังมีการวางแผนและบูรณาการ สอดแทรกกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนรายวิชาต่างๆ เช่น การจัดอบรมให้ความรู้เรื่องบุหรี่ สุราที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนักเรียน เป็นต้น มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด เช่น กิจกรรมทักษะพื้นฐานด้านกีฬา กิจกรรมสวนพอเพียง กิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์ กิจกรรมสร้างคนด้วยดนตรี กิจกรรมคนดีวิถีพุทธ กิจกรรมดอกไม้จากผ้าสร้างอาชีพ และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย มาตรการที่สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยมีการจัดทำเป็นแบบรายงานการเยี่ยมบ้าน แบบประเมินพฤติกรรมนักเรียน เอส ดี คิว เป็นรายบุคคลทุกภาคเรียน และมีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า และมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบสารสนเทศ คาทัส ในทุกภาคเรียน มาตรการที่สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนได้ทำการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์และบำบัดรักษา มีการตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อให้คำปรึกษาสำหรับนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในเรื่องของการใช้สารเสพติด และปัญหาด้านอื่นๆ โรงเรียนมีนโยบายการช่วยเหลือนักเรียนที่หากมีการส่งต่อ กลุ่มเสพ กลุ่มติด เข้าสู่การบำบัดรักษาตามระบบความสมัครใจ คือการนำเข้าสู่กระบวนการจิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา และค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยกิจกรรมหลักที่ดำเนินงานคือ กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมสร้างคนด้วยดนตรี กิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์ และประสานคำแนะนำและความช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอก เช่น หน่วยงานสาธารณสุขและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง มาตรการที่สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีการดำเนินการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์และตู้แดงเสมารักษ์ออนไลน์ เพื่อรับเรื่องร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยให้นักเรียนได้เขียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข จากนั้นนำมาหย่อนลงตู้แดง หรือจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code โดยจะมีคณะครู ตัวแทนนักเรียนคอยให้คำปรึกษาและรับเรื่องร้องเรียนต่างๆ แล้วนำข้อคำถามความคิดเห็นของนักเรียนมาทำการวิเคราะห์ และติดต่อปรึกษากับผู้ที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ในการป้องกันและปราบปรามปัญหายาเสพติด ซึ่งพบว่ากิจกรรมนี้ทำให้โรงเรียนได้รับทราบข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด นำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที มาตรการที่ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย และดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการประถมพยาบาลเบื้องต้น และป้องกันภัยทางน้ำ จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลนาหนองทุ่ม การอบรมสถานศึกษาปลอดภัย ผู้ปกครองอุ่นใจ และอนามัยนักเรียนที่ดี และการตรวจสุขภาพนักเรียนประจำปี จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาหนองทุ่ม และกิจกรรมอื่นๆจากหน่วยงานภายนอก โรงเรียนมีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน โดยการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ ของงานที่ปฏิบัติเพื่อประเมินความสำเร็จและปัญหาที่เกิดขึ้นตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข แล้วสรุปรายงานต่อผู้บริหาร จากการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี เป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นคนดีมีวินัย สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โรงเรียนหนองแต้ศึกษาประชาสรรค์ ดำเนินการบรรลุตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชนใกล้เคียง เพื่อให้นักเรียนและเยาวชนห่างไกลยาเสพติด เป็นพลเมืองดี และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ผลงานดีเด่นระดับสถานศึกษา โรงเรียนหนองแต้ศึกษาประชาสรรค์ ได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนหนองแต้ศึกษาประชาสรรค์ ได้จบหลักสูตรโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในห้องเรียน แด่ประเทศไทย โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสถานีตำรวจภูธรนากลาง โรงเรียนหนองแต้ศึกษาประชาสรรค์ ได้รับการประเมินคุณภาพภายนอก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพภายนอก สมส ผลงานดีเด่นระดับผู้บริหารสถานศึกษา นางธัญลักษณ์ ศิริสุทธิ์ ได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระทรวงศึกษาธิการ นางธัญลักษณ์ ศิริสุทธิ์ ผู้บริหารสถานศึกษา ได้จบหลักสูตรโครงการสถานศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในห้องเรียน แดรประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสถานีตำรวจภูธรนากลาง ผลงานดีเด่นระดับครูและบุคลากรทางการศึกษา นายสราวุธ ดลราศี ได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวชุติมาบุญธรรม ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลชมเชยระดับดีมาก ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต สอง ผลงานดีเด่นระดับนักเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ได้รับคัดเลือกให้เป็นห้องเรียนสีขาวดีเด่นลำดับที่ หนึ่ง ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็กหญิงพิชชาภา แผ่ตีตะ นักแสดงนำภาพยนตร์สั้น ได้รับรางวัลชมเชยระดับดีมาก ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด